พลิกได้อีกหรือเปล่านะครับวันนี้เตี้ยสั้นเดินลงทุนอีกแล้วนะครับเพชรน้ำตาลซ้ายนะครับ ซ้ายกับขวานะครับโอ้โหรูปร่างชัดเจนเหลือเกินแล้วครับคู่นี้
ถีบรุ่นพี่ไปก่อนเลยครับ ได้ทั้งรูปร่างได้ทั้งทางมวยซ้ายครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ เรื่องของความทนทานเรื่องของหัวจิตหัวใจครับ ขยับเข้าไปเลยครับถั่วเขียวครับ เดินเข้าไปหาโอกาสซะหน่อยครับมีช่องมีจังหวะหรือเปล่าครับ สายย่อสายต่ำก็กระพริบตาไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูว่าได้ลุ้นหรือไม่ได้ลุ้นครับถีบไว้ก่อนครับ
ดูแลได้ลุ้นได้เชียร์กันห้ายกแน่นะครับถ้าอยู่ทางถั่วเขียว ไม่โดนแบบจังๆหล่นไปก่อนนี่โอ้เรียกว่าเดินตลอดนะครับเป็นนักลงทุนตัวยงเลยนะครับ
ขยับเข้าไปครับ ถั่วเขียว จอมเก๋าวัยยี่สิบเจ็ดปีครับ จากสระบุรี แต่ขวาไม่โดนครับ <laughs> ยังไงพี่ อ้าว เตะจอไปครับ ขวาหน้าก็พยายามเขี่ยอยู่ตลอดเลยครับ เพชรน้ำตาลครับ
เพชรน้ำตาลนี่มีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้นะครับ แย่เอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วครับ ก็อยู่ที่ถั่วเขียวนะครับถ้าไปยืนห่างนี่ลำบากแน่นะครับต้องเบียดเข้าไปเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์แล้วครับต้องชนอย่างเดียว
ขยับเหมือนจะถีบแต่ก็นี่ครับยั้งไว้ก่อนครับพยายามตัดล่างครับ แม่แต่ตัดยากหน่อยเลยครับ หลักฐานแกมั่นคงครับมาขามข้อเดียวอย่างถั่วเขียว ถีบไว้ก่อนครับเพชรน้ำตาล
ถั่วเขียวนี่ก็บอกว่าสภาพร่างกายนี่ดีกว่าในไฟที่ผ่านมานะ
ไม่ถึงหนึ่ง
ได้ซ้อมต่อเนื่องนะครับ ดูแต่ว่ารูปร่างนะคงไม่ใหญ่โตกว่านี้ไปอีกแล้วนะครับถั่วเขียวทรงนี้แหละครับ ก็ยังหากินได้นะครับทีมงานนี่ไม่มีทิ้งอยู่แล้วขอให้ตั้งใจนะครับ
เริ่มจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับเกม มาเตะเจาะล่างไปครับถั่วเขียวครับ หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายของเพชรน้ำตาลเลยครับ ยาวๆคอยออกคอยกระแทกเอาไว้ครับถั่วเขียวก็ขยับเข้าไป
ในใจคงคิดว่าจะเข้าถึงยังไงดีครับถั่วเขียว ค่อยๆขยับนี่ครับ สืบเข้าไประยะประชิดจะออกแข้งออกมาแต่ว่ามันห่างไปนะครับหมดยกที่หนึ่ง
เก๋าเกมรูปร่างเตี้ยสั้นนะครับ ต้องเดินลงทุนนะครับขยับเข้าไปเพชรน้ำตาลนี้มีแข้งซ้ายโอ้โหเริ่มจะออกหนักๆทั้งนั้นนะครับมาแต่ละดอกนี่เล่นเอาถั่วเขียวนี่ถึงครับสถานไปเหมือนกันครับ
โอ้เจอซ้ายของรุ่นน้องครับ ยาวๆแล้วพังงะหรือเปล่าครับ โมโหชักจะวาดหมัดคืนเหมือนกันเลยครับมีหมัดหนึ่งสองครับถั่วเขียวครับ เดินขยับเข้าไปครับเจอรุ่นน้องครับถีบไว้ก่อนครับ นี่ครับ ซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าของเพชรน้ำตาลครับ นี่ครับเตะซ้ายหนักๆเลยครับเตะเจาะล่างมาอ้าวถีบไว้ด้วยขวาหน้า
ชักจะโมโหแล้วนะครับถั่วเขียว เริ่มจะเดินเร็วขึ้นนะครับมีเตะเจาะยางโอ้จะถึงตัวหรือเปล่านี่นะครับ
ไม่โมโหยังไงมันถึงไม่ถึงตัวคุณเอกเอาไงดี
ลูกถีบ มีลูกถีบนี่สกัดเอาไว้แล้วก็แข้งซ้ายนี่ดูครับโอ้โหมาแต่ละดอก
โอ้โหแต่ อือหือ
เตะนี่ยังกระเตะกระสอบเตะเป้าเลยนะครับ
โอ้โหโดนศอกอีก
มานี่เต็มเต็มครับ
คุณเอกยังไงดีถั่วเขียวพยายามมันมีอยู่แล้วครับโอ้โหโดนแทงอีก หมัดเดียวหมัดเครื่องควายหมัดสมกงผีจับยัดมาไม่มาเอาถั่วเขียว
หมัดอะไรนะสมกงด้วยใช่ไหม
มาสมกง โอ้เหนื่อยแทนครับแบบนี้ครับแต่ว่าถั่วเขียวเองยังไม่ยอมยังไม่เหนื่อยเอา
ดูแล้วเริ่มจะจิ้มลำตัวได้แรงๆเหมือนกันนะครับถั่วเขียวต้องขยับเข้าไปเอาเพชรน้ำตาลอย่าตกใจนะครับตกใจเมื่อไหร่นี่ยุ่งเลยครับ
โอ้ศอกคอยดักเอาไว้ครับ คอยสับแล้วก็แข้งซ้ายคอยเตะเอาไว้ครับ
เอาเอาเอา
มีเลือดแน่นอนครับคู่นี้ครับแล้วมีเมามีนับมีน็อกหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ
เอาได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ได้เฮได้เชียร์ได้เสียวครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็โดนทีบกระเด็นไปก่อนครับถั่วเขียว ขยับเดินเข้ามาต่อแข้งซ้ายหวดเข้าไปชายโครงหวดไปอีกทีนึงเอาเบิ้ลเข้าไปศอกมาอีกทีนึงศอกใต้ถั่วเขียวไม่สนแล้วครับหาจังหวะบวกแม่จังหวะเงื้อนี่ได้เสียวเลยบังลี
เรียกว่าทีมงานนี่สั่งลุยแล้วนะครับเดินอย่างเดียวให้เตะขาต่อยหมัดให้เดินตลอดอย่าอยู่ห่างนะครับอยู่ห่างนี่เสียเปรียบ ดูแล้วน่าจะมีอัดฉีดจากชูทางด่วนนี่หลายกำปั้นด้วยนะครับตอนนี้ลงไปติวเข้มถั่วเขียวที่มุมแล้วครับ
อืมดูครับแทงแหลมแหลมแทงแหลมแหลม
โอ้โห
โอ้โหแทงอย่างกับคนหาปลาครับแทงฉมวกเข้าไปจักเข้าไปแต่ว่าถั่วเขียวนี่อึดถึกทนอยู่แล้วครับ เอา ขยับเดินต่อ เบียดเข้าไปแม่ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวานี่แหละทำให้ถั่วเขียวชกยากขึ้นกว่าเดิมสองเท่า
นี่แหละครับปัญหาสำคัญเลยครับ ที่น้องพี่ไม่ว่านะที่พี่พี่ขอพี่ขอบ้างครับโดนเข่ามาก่อนถั่วเขียว
ขอเถื่อเดียวแต่ว่ายังไม่มาเลยคุณเอก
เอออ่าเอาในครับนี่ครับเด้งไปทีนึงเอา
ไอ้อ้าว โอ้โห
เล็กกว่าแต่แข็งแรงอ่ะ
ตัวเล็กนะครับแต่หิ้วบนเลยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ก่อนบังลี
ก็ดูว่ายังซ้ายแม่นๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าอยู่ที่ถั่วเขียวแล้วนะครับจะเข้าถึงตัวหรือเปล่าต้องมีหมัดนำแบบนี้แหละครับ
อ้าว หมัดมาโอ้ยหมัดกับศอก
ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าต้องอัดไปเรื่อยนะครับ
โอ้โห
ดูจังหวะการขึ้นบนโอ้โหจังหวะจับนี่จับแข็งแรงด้วยนะครับถั่วเขียวเล็กกว่าก็จริงแต่โหนตัวใหญ่ลงมาตีโอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยครับตอนนี้
โอ้โหล็อกได้ดีบินตีดีเหลือเกินครับทางด้านของถั่วเขียวเอ้าคุณเอกยังไงดีครับแบบนี้หนีออกไม่ออกรุ่นน้องเพชรน้ำตาลน้ำตาลหวานไปหรือเปล่า
อ้าว
น้ำตาลติดคอเอกชุมพรไปแล้ว
แม่ ได้เห็นลูกวงในครับ จังหวะล็อกจังหวะโหนเนี่ยครับแม่คีบแล้วแข็งแรงเหลือเกินครับ
โอ้โห
เดี๋ยวดูครับจังหวะคีบวงในกดไปล็อกไปตีไปเนี่ยทำรุ่นน้องติดใบหรือเปล่าครับตัวเองเล็กกว่าก็จริงนะครับถั่วเขียวครับลุยต่อครับวงในสวยเลยครับโดนดักเสียบมาก่อนโดนดักสับด้วย
โอ้โหแทงซ้าย ศอกซ้ายอีกเอาศอกอีกเอาโอ้โหเอาเมาย้ำศอกเข้าไปตัวเขียวบอกไม่เป็นไรแค่มึนแค่เมายังไม่หยุดเดินไปต่อเอาบอกมาซ้ายศอกซ้ายแล้วครับเพชรน้ำตาลโอ้โหน้ำตาลไม่หวานแล้วครับตอนนี้บางลีน้ำตาลมันขมคอไปแล้ว
โอ้โห มาแต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นทั้งศอกทั้งแข้งนะครับเอาเตะได้เตะไปครับถั่วเขียวบอกอย่าให้ผมหิ้วได้นะครับนี่นะครับเริ่มจะหิ้วได้ดูว่าโอ้โห
จิ้มไปที่เอา ไอ
วงใน
้
มาดูกันที่วงใน
อ้าว
พอจับได้ที่เสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีเลย
โอ้โห
เอาละครับแบบนี้สนุกแน่นะครับหนังชีวิตครับ
โอ้เอา ยังไงอะครับ
โอ้โห
เสียงแตกแล้วครับชั่วโมงนี้ครับ ถั่วเขียวขยับเข้าไปครับเพชรน้ำตาลก็ถีบไว้ก่อน
โอ้ศอก
นี่ครับพยายามจะสับครับ วงในมาแล้วบินตีได้หรือเปล่าครับพยายามบิดเหลี่ยมน้องมาครับ
โอ้โอ้โอ้
บิดน้องโอ
โอ้โหยังไง้อะ
ยบิดน้องลงไปครับถั่วเขียวครับ
โอ้โหตัวเล็กหักตัวใหญ่ล้มลงไปครับแม่แล้วตัวใหญ่ๆมันล้มดังดีเหลือเกินเอาที่วิกรังสิตทุ่งรังสิตตรงนี้นี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วบังลี
เอาแล้วครับ
ร้อนระอุครับหมัดขวาของถั่วเขียวต่อยทีไรได้ลุ้นครับโอ้
ดู ดูว่าถั่วเขียวเนี่ยได้ใจแล้วนะครับอยู่ที่เพชรน้ำตาลแล้วนี่โอ้โห
ตี
ตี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 
พอจับได้
ตี
ตี โอ้โอ้โห
ตี
สถานการณ์ในเวทีนี้จะพลิกผันไปแล้วนะครับเพชรน้ำตาลตกใจหรือเปล่าเริ่มจะอ้าปากแล้วเหมือนกันนะครับนี่โดนเข้าไป้เยอะๆครับ
โอ้โห โอ ย โอ้โหวงในลากตีบินตีถ้าไม่มีเชือกเวทีนี่เผลอๆลากไปตีในน้ำมึงลี โอ้โหเอาเริ่มแข็งขึ้นมาครับเพชรน้ำตาลกินน้ำตาลมากไปไม่ดีครับเดี๋ยวเบาหวานขึ้นเอาเพชรน้ำตาลซ้ายมาไหมมาซ้ายมาก่อนถั่วเขียวขยับมาเด้มาซ้ายขึ้นเหมือนกันเตะขาไม่ยอมมึงลีห้าวิเสียบเข้าไปเอาแทงเสียบ ลากตีโอ้โห มันจริงๆครับมวยมันสนั่น
เดินปล้ำในแต่ว่ามาใช้จังหวะออกแข้ง ดูลูกขวางลูกขวางขวางอยู่หรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
ถั่วเขียวตัวเล็กอย่างที่บอกนะครับแข็งแรงจริงๆนะครับไปกดตัวใหญ่ลงมาครับ
โอ้ตัวใหญ่พยายามจะขวางครับแต่ถั่วเขียวครับ ชิงจับคอก่อนเลยแล้วครับ สับเข้าไปครับนี่ถึงคอแล้ว พยายามบิดพยายามจะเทเหมือนกันครับผลักออกไปดีกว่าครับไม่ปลอดภัยครับ เดินเข้าหาครับเพชรน้ำตาลศอกสับเข้าไป
โอ้ศอกซ้ายเอาศอกเสียบไปเข้าอู้
สับเข้าไปเสียบเข้าไปเอาเอา โอ้
เอาเอาทีบตีเอา
น้องแรงขึ้นมาอีกแล้ว
กัดฟันสู้แล้วน้องไม่กลัวน้องโมโหแล้วเอาเพชรน้ำตาลเพชรน้ำตาลมาแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเหลี่ยมสุดท้ายครับ ความเก่าครับมาพลิกกลับมาเอามาดูกันต่อสองนาทีกว่าๆตรงนี้ครับเพชรน้ำตาลมาซ้ายเข้าไปถั่วเขียวพยายามจะบวกมาขึ้นมาดูครับไม่สนไม่ยอมไม่มีใครถอยครับบังลีแบบนี้
เบียดกันสนุกพลิกไปพลิกมาจริงๆเลยครับอย่าตกใจอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้โหแต่อาวุธมวยเพชรน้ำตาลนี่ออกมาแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ว่าถั่วเขียววงในตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันดูว่าเพชรน้ำตาลวงในยกนี้ออกมานี่พยายามจะกดแขนแล้วก็ตีสู้ครับ
ถีบไปก่อนครับเพชรน้ำตาลสับเข้าไป
โอ้ศอกเสียบโอ้ เอาจิ้มท้องไปคืนเอา โอ้โหคุณเอกยังไงนะคุณเอกจะโยกอย่างเดียวเลยเอา ลุยเข้าไปแม่จังหวะวงนอกครับเพชรน้ำตาลเริ่มฉายครับ ถั่วเขียวพยายามจะจับในครับเขาฉีกตำราแล้วครับเขาบอกว่ามวยตัวเล็กขึ้นคอตัวใหญ่ไม่ได้ถั่วเขียวบอกขึ้นคอไม่ได้กูโหนแม่งเลย
<laughs> อ้าวอยู่นอกโดนครับเข้าในนี่ครับ
โอ้โหลูกนี้
ความแข็งแรงครับโอ้ตีเข้าไป
โอ้โห
โอ้โหสถานการณ์คู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้ อยู่ที่ว่าถั่วเขียวก็ยังพยายามฮึด
เอา
โอ้เพชรน้ำตาลก็มีศอกที่คอยบวกอยู่โอ้ย
ลุยดิ แข้งไป
ถั่วเขียวโดนเข้าไปโดนแรงโดนเยอะนะครับแต่ยังคงเดินตลอดครับ
โอ้โห เอาโดนเยอะไม่สำคัญครับแต่ว่ายังไม่โดนจุดสลบถั่วเขียวบอกว่าถ้าไม่หลับคาเวทีผมก็ไม่หยุดเดิน มึงทำให้พี่หยุดให้ได้น้องเอ้ยไม่งั้นพี่ไม่หยุดเป็นลมแน่ๆครับถั่วเขียวเดินลุยเข้าไป
ลูกพยายามครับลูกพยายามของถั่วเขียวครับ ตื้อพยายามตื้อรุ่นน้องเข้าไปครับตีเข่าขวาครับแทงเข่าซ้ายกดลงมากดลงมากดลงมา
เออ เสียบ เออเอา เอาไฟรั่วเปล่าเอาไฟรั่วไฟช็อตบังลี
โอ้โห
ใครทำสายไฟรั่ว
ชุดนี้ถั่วเขียวพอกดได้นี่ก็ตีไม่ยั้งเหมือนกันเบียดเข้าไปดูนะครับกลับมาตีได้อีกชุดหนึ่งนี่เป็นเรื่องโอ้โห
เอา ใครใคร
จังหวะนี้
เอาดู
โดนพลิกเหลี่ยมถั่วเขียวดูนะครับโดนหักนะครับแต่ว่าอยู่บนแล้วครับทำท่าจะลุกช้าด้วยนะครับเพชรน้ำตาล
อ้าว อ้าว โอ้โหนี่แหละครับประกบมาได้ยังไงครับ อายุห่างกันเกือบสิบปีส่วนสูงห่างกันยี่สิบเซนแต่ว่าชกมาถึงตรงนี้ครับดูไม่ออกครับดูครับแข้งซ้ายของเพชรน้ำตาลหรือว่าลูกในของถั่วเขียวอ้าวครับโอ้โห อีกสามนาทียังมีดีให้ดูครับพักหายใจคอแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อยกสุดท้ายครับ
ยุบย่นนิดเดียวนี่ใครยุบย่นนี่แพ้เลยนะครับถั่วเขียวชนตั้งแต่ต้นยกเอามาดูนะครับถ้าทรงนี้นี่สนุกนะครับถั่วเขียวได้ยืนระยะได้แน่อยู่ที่เพชรน้ำตาลจะยืนระยะได้แค่ไหนครับ
ไอ
มาดูนะครับว่ารูปร่างก็ใหญ่กว่านะครับ ถั่วเขียวชนแล้วนะครับชวนทะเลาะครับ
เอาครับเดินเข้าไปครับ บังแข้งขวาแข้งซ้ายของเพชรน้ำตาลอ้าวเตะสามแข้งเข้าแข้งหนึ่งกับถั่วเขียวคืนได้ไหมแม่พยายามจะจ้วงหมัดคืนครับ ถ้าเล่นลูกยาวๆแบบนี้ครับดูครับสองแข้งถั่วเขียว กว่าจะได้คืนครับว่าอาวุธยกนี้นี่เพชรน้ำตาลเยอะกว่าแต่ดูครับอาการมวยครับแม่ โดนหักกิ้งแบบนี้มันก็ชดเชยอาวุธที่เสียไปได้ครับถั่วเขียว
ดูว่าจังหวะการจับดิโอจับได้ดีแข็งแรงอ้อมาสาย้มาเอาวงใน
เอ้ามัดโอ ไอ
ในมาอีกชุดหนึ่งโอ้โหแฟนมวยนี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับบรรยากาศในเวทีคู่นี้ชกกันนี่สนุกเหลือเชื่อครับ
โอ้ยออกข้างไหนชูสีอะไรไม่รู้ครับ ต้องยกเครดิตให้ทั้งสองคนครับชกกันได้สุดยอดมากๆครับ แล้วก็ต้องยกเครดิตให้ทีมงานประกบคู่ครับดูครับว่า ก่อนขึ้นมานี่หลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ครบยกแต่ว่าดูครับตอนนี้ครับ ดูไม่ออกจริงๆครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ
ฝุ่นตลบหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ โอ้ แม่มีหันมายิ้มให้แฟนๆด้วยครับถั่วเขียวครับ เดินเข้าไปครับพยายามเตะซ้ายดักเอาไว้ครับ ถั่วเขียวถั่วเขียวยังไงถั่วเขียวลุยเข้าหาครับเตะขวาเข้าไปก่อนเจอดักเสียบมา
โอ้ดูว่าเพชรน้ำตาลเองก็ไม่ปะทะด้วยนะครับไม่ยอมให้ถั่วเขียวเข้าแต่ถั่วเขียวไม่ยอมเบียดเข้าไปโอ้โห
โอ้โห
ปล้ำไหนแล้วก็ปิดเหลี่ยมลงมาดอกนี้นี่
เสียหายไหมแบบนี้
ชัดเจนหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพชรน้ำตาลก็ต้องพยายามพื้นเอาคืนให้ได้ครับ
โอ้โหเอาละครับแม่ลูกคาราวะฮ่องเต้ลูกนั้นครับเพชรน้ำตาลโอ้ หน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับแบบนี้ครับ เอาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ลูกนั้นลูกนั้นเลยหรือเปล่าลูกนั้นเลยหรือเปล่าครับเอาเดี๋ยวดูครับพยายามออกแข้งไปหันมองทีมงานทีมงานน้ำเงินก็บอกว่าพอใจแล้วครับ
โอ้โห
โอ้คู่นี้นี่ใครแพ้ชนะไม่รู้นะแต่เจออีกภาคหนึ่งนี่ได้เลยนะครับเพราะว่าพลิกไปพลิกมาตลอดจริงๆครับ
โอ้โห แม่เราสามคนนี้รวมตังค์และอัดฉีดให้น้องสองคนได้ไหมบังลี แม่ชกกันแบบนี้อยากจะอัดฉีดแต่ว่าตังค์น้อยเหลือเกินเอาดูซ้ายยาวๆไปอีกทีนึงเอา เพชรน้ำตาลเดี๋ยวมาดูครับถั่วเขียว กับน้ำตาลนี่มันของคู่กันครับยังไงนี่รอบหน้าต้องเจอกันอีกแน่บังลีชกแบบนี้
เร้าใจเลยนะครับคู่นี้เนี่ยโอ้โหชกกันสนุกเหลือเชื่อเลยครับดูจากรูปร่างช่วงชกแล้วนี่ไม่คิดว่าจะเบียดกันขนาดนี้ครับ โอ้ดูถั่วเขียวโชว์เลยนะครับออกลีลาเลยเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการด้านล่างทั้งสามท่านครับ
ดูท่าว่าไม่พอแน่นอนแล้วครับ ภาคเดียวภาคนี้ครับโอ้โหปรบมือดังๆครับ กดไลค์กดแชร์รัวๆให้กับทั้งสองคนครับสุดยอดมากๆครับ ก้าวข้ามไปเลยครับคนแพ้คนชนะครับยกเครดิตยกหัวใจให้กับทั้งสองคนนี้ครับถั่วเขียวเกตกำพลฝ่ายแดงครับกับเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์ครับ มาลุ้นครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับบังลี
กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินเก็บ ใบคะแนนที่สองนะครับใบคะแนนสุดท้ายแล้วหันไปทางไหนแล้วครับ เป็นทางถั่วเขียวนะครับโอ้โห เบียดเอาชนะอย่างสนุกเร้าใจแฟนมวยเลยครับมวยคู่นี้
ลูกนั้นมันล้มล้ม